เรารู้จักเนี่ยมีมากมายเยอะแยะ แต่ในวันที่เราเอาตัวไม่รอดจริงๆมันจะมีอยู่คนหนึ่ง หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนิดหน่อย แต่มีอยู่ แต่จำนวนมากทีเดียว ที่อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่เรารู้จักแต่จะมีอยู่คนหนึ่งจริงๆกลุ่มหนึ่งจริงๆที่เราจะใช้คำว่าเขายอมเจ็บยอมทุกข์ยอมลำบาก หรืออาจจะถึงกับยอมตายแทนเราก็ได้ รักเพื่อนคนนั้นไว้ให้ดีนะโยม รักเพื่อนกลุ่มนั้นไว้ให้ดีๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เมื่อเรามีเพื่อนดี และสิ่งดีที่เราให้เพื่อน มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันซึ่งประเมินค่าไม่ได้จริงๆคนที่ให้ใจกันได้ หายาก แต่ก็มีอยู่ หาให้พบและ